นี่อัครเดช อะไรเป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะนั่งซึมกระทือเชียว
พอดีช่วงนี้ผมกุ้มๆอ่ะพี่สอง
อ้าวแล้วมีเรื่องอะไรกุ้มล่ะ
ก็น้องเจสสิก้าสิโทรมาบอกรักผมทุกวันเลยผมบอกว่าอย่าโทรอย่าโทรเขาก็ไม่ยอมผมนี่กุ้มกุ้ม
โอ้โหนี่แหละจ้าเรื่องกลุ้มใจของเธองั้นฉันก็มีเหมือนกัน
เนาะพี่สองมีกลุ้มใจเรื่องที่คนโทรมาบอกรักเหรอครับ
กลุ้มใจที่ก็โทรมาทวงเงินเนี่ยงวดนี้ไม่รู้จะเอาที่ไหนส่ง คุณผู้ชมคะคำว่ากุ้มใจในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรอะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนค่ะ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาศรีสะเกษภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนบางแห่งภาคตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันตลอดช่วงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะคำว่ากุ้มใจในภาษาอีสานเนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับพี่แป๊ะสุภาพชาย
อาการกลุ้มใจในภาษากลางนะครับในภาษาอีสานบ้านผมเนี่ย เขาเรียกว่าอุกอัง ยกตัวอย่างเช่นขณะนี้โควิดเนี่ยมันกำลังบุกมานะครับขายของก็ไม่ได้นะครับพ่อค้าแม่ขายเนี่ยกลุ้มใจมากเลยอุกอังใจมากหมายความว่าโควิดเข้ามาพ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้มันอุกอังใจครับผม
ขอบคุณพี่แป๊ะมากเลยค่ะได้เรียนรู้ภาษาอีสานเพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะหมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ